ภพลาภะ ภพแห่งโชคลาภและความสำเร็จ ภพลาภะในทางโหราศาสตร์ ถือเป็นอีกหนึ่งภพที่ให้คุณกับดวงชะตามากกว่าให้โทษ ภพลาภะใช้ทำนายในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ การได้อะไรมาง่ายๆ การมีโชคมีลาภ การได้รับรางวัล สิ่งที่ทำให้ตื่นเต้นดีใจ เช่น การถูกหวย การถูกลอตเตอรี่ การได้รับความสำเร็จ การสมความปรารถนา การได้ของขวัญ ของฝาก ของฟรี ของกำนัล หรือจะเป็นการได้รับเงินปันผล ผลกำไร รายได้พิเศษ ความเจริญรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์ ชัยชนะ ความปลอดโปร่ง ความราบรื่นของชีวิต ความสำเร็จ ความสมหวัง สมความปรารถนา ตามแผนที่ได้ตั้งเอาไว้ นอกจากนี้ภพลาภะยังหมายถึงการคบค้าสมาคม การเข้าสังคม การคบเพื่อน การมีเพื่อน ทั้งเพื่อนที่สนิทเป็นการส่วนตัว และเพื่อนที่สนิทเป็นการส่วนรวม การออกสื่อ การออกสังคม การเข้าไปอยู่ในแวดวงสังคม การต้องออกไปพบปะผู้คน ภพลาภะจะดีหรือไม่ดีนั้น ขึ้นอยู่กับว่ามีดาวอะไร โคจรอยู่ในภพลาภะ และโคจรอยู่ในลักษณะใด เดินหน้า ถอยหลัง หรือหยุดนิ่งอยู่กับที่ ดาวที่จะส่งผลดีในภพลาภะ เช่น ดาวพฤหัสบดี หรือดาวราหู จะทำให้มีโชคลาภก้อนใหญ่ มีโชคลาภทางไกล มีโชคลาภจากต่างถิ่นต่างแดน การได้รับผลประโยชน์จากการคบค้าสมาคม หากมีดาวพุธในภพลาภะ ก็จะส่งผลให้มีโชคมีลาภจากการติดต่อสื่อสาร การพูดคุย การเจรจา หรือหากมีดาวศุกร์ในภพลาภะ ก็จะทำให้มีโชคมีลาภทางด้านการเงิน และความรักเป็นต้น ถึงแม้ภพลาภะจะเป็นภพที่ให้คุณกับดวงชะตามากกว่าให้โทษ แต่ถ้าหากมีดาวที่ให้โทษมากกว่าให้คุณ อย่างดาวเสาร์หรือดาวอังคาร โคจรเข้าไปอยู่ในภพลาภะ ก็อาจจะส่งผลในทางที่ไม่ดีมากกว่า เช่น ทำให้ไม่มีโชคไม่มีลาภ มีเรื่องให้ผิดหวังเสียใจ เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายากเป็นต้น บางครั้ง สิ่งที่เราคิดว่าดี ก็อาจจะไม่ได้ดีเสมอไป หรือสิ่งที่เราคิดว่าร้าย ก็อาจไม่ได้ร้ายอย่างที่คิด ดังนั้น เราจึงไม่ควรประมาทในการใช้ชีวิต และไม่ควรมองโลกในแง่ดี หรือมองโลกในแง่ร้ายจนเกินไป ไม่ว่าจะมีดาวร้าย ย้ายไปอยู่ในภพที่ดี หรือมีดาวดี ย้ายไปอยู่ในภพที่ร้าย หากในทุกความโชคร้าย จะมีความโชคดีซ่อนอยู่ ในทุกความโชคดี ก็ย่อมมีความโชคร้ายซ่อนอยู่เช่นกัน